Hello ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะเปิดคลิปวิดีโอด้วยความชิลๆ แต่ว่าแต่งตัวเหมือนอยู่ประเทศนอก <laughs> วันนี้ก็จะไปเกาหลี อันนี้แค่สองสามแค่อันนี้แค่1 ทุ่มไม่ก็2 ทุ่มเองนะคะ แต่คือการแต่งตัวเรียบร้อย <laughs> คือมีความตื่นเต้นอย่างมาก แบบไม่ได้ไปเกาะ เอ้ย ไม่ได้ไปเกาหลีตั้งนานแล้ว ตั้งแต่อายุ9 ขวบ Oh my god แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ไป กับพี่สาวสองคนโดยไม่มี คุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเลย ยิ้มอะไร อยากจะบอกว่าเรามีเวลาเยอะมากๆเลยนะคะ
เยอะมาก
เยอะมาก ตอนนี้คือ2 ทุ่มครึ่งเองมั้งใช่ปะ
ใช่
2 ทุ่มครึ่งเองแล้วเครื่องออกตี 1แล้วตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเปิดให้เราจองหรือยัง นะซัมมันเป็นอะไร
เกรดดีอ่ะ
ถึงแล้ว
안녕하세요
ไม่ไม่เราอยู่ใน Korean Airlines สวยมาก สวยมาก นึกว่า Thai Airways จะแบบสวยสุดแล้ว แต่ว่าแบบ Korean Air ก็สวยนะเว้ย เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู Business
You may exit on the left. You may line number 2. 向从左边车门下车。本站可换。
เรา ได้มาถึงห้องสักที คือ อยากจะบอกว่าเป็นการเดินทางที่เหนื่อยที่สุดในโลก ไม่เคยเดินทางที่เหนื่อยขนาดนี้ถึงแม้ว่าแบบจะไปนิวซีแลนด์แล้วก็แบบ ไป road tripping whatever แต่คือที่นี่แบบ มันแบบ more than that อะทุกคนคะ วันนี้เราคงไม่ทำอะไรหนักนอกจากเดินทาง เพราะฉะนั้น บ๊ายบาย good night เราอยู่ตรงไหนไม่รู้ของเกาะนะคะ แต่ว่า สวยมาก แต่ลมแบบไม่ไหวจริงๆ Dune Snow เรียกว่า Dune
태국은 눈 없어.
มือนี่จะเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เย็นมาก ขออภัยที่ไม่ได้พูดอะไรมากมาย เพราะว่ามันหนาวจริงๆ หนาวมาก หนาวจนแบบเอามือออกจากกระเป๋าไม่ได้ แต่ว่าก็ทำ TikTok ให้ <laughs> แล้วนะ
ตอนนี้คุณได้พบเจอสิงโตตัวหนึ่งที่มาจากประเทศไทย
<laughs> เขาชื่อควินทิตาหรือคเมแก้วนั่นเอง
สิงโต
린도 거기 하얀색이야.
นั่นคือลูกสิงโต
คนวิธีขึ้นบัส
ยุยมาอยู่ใกล้เกินไป
ใน
อาจจะหยิบอันนี้ไม่ได้
วิธีขึ้นบัสในเชจูนะคะ ก็คือต้องไปใน CU คือแบบเหมือนร้านแบบ
แต่ว่า
7-Eleven อะไรแบบนี้ แล้วก็เอาคาร์ดประมาณนี้นะคะ
มันเป็นร้านอื่นก็น่าจะมีอะ
ร้านอื่นที่เป็นแบบร้านแบบเหมือนเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย Family Mart อะไรอย่างเงี้ย ได้หมด คล้ายๆแบบนั้นนะ แต่ว่าเราไปซื้อมาจาก CU เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้น พอเราได้ปุ๊บขึ้นมาเลย แล้วก็จะมีที่แตะแล้วก็แปะ <laughs> หลังจากนั้นพอเราไปถึงก่อนที่เราจะออกแล้วก็แปะอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง
อยู่ลองดู location เราต้องลงไหนป้ายหน้าปะน่าจะลงป้ายหน้า
อ่ะไอ้ว่าเราน่าจะลงไปนะ
เอ๊ะแต่มันก็ดูมีหลาย
นั่นแหละ โอ้โห ช่องนี้มีประโยชน์สักที <laughs> อยากจะบอกว่าเราหลงค่ะ คือมันไม่รู้ไงว่าเขาจะไม่จอดตรงที่เราอยากจะไป มัน <laughs> เราต้องกด stop แล้วเราก็ไม่ได้กด
แต่ตรงนี้ไม่ค่อยหนาวเลยเนาะ
stop แล้วเรามาอยู่ไหนก็ไม่รู้
ตรงนี้ไม่ค่อยหนาวเลยอะ
10, 9, 8, 7, 6, 5 4 3 2 1
새해 복 많이 받으세요. 새해 복 많이 받으세요.
เป็นไงบ้างคะทุกคน vlog ของวันนี้รู้สึกว่า vlog อันนี้ก็เป็น vlog ที่โบไม่ค่อยจับกล้องมาถ่ายนู่นนี่นั่นเลย เพราะว่ามีความเหนื่อย มีความหนาว มีความแบบ ล้าอะไรอย่างงี้แบบเมื่อยตัวไปหมดอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ค่อย จับวิดีโอมาถ่ายนู่นถ่ายนี่พูดนู่นพูดนี่นะคะ ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ
ก็หวังว่าทุกคนจะยังชอบ vlog อันนี้อยู่นะคะ ก็ถ้าอยากจะให้ทำ vlog อีกก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไปได้แล้วก็โบจะได้รู้ว่าโบควรทำแบบนี้ต่อไป แต่ว่าโบคิดว่าโบจะทำอย่างอื่นบ้าง เช่นแบบเกี่ยวกับ beauty เกี่ยวกับการแต่งหน้าหรือว่าแฟชั่นสไตล์อะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าทุกคนอยากที่จะดูอะไรแบบนั้นก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงไปได้อีกนะคะ ก็ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาในครอบครัวนี้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ